มีแฟนคลับพานาเดินเข้ามาเลย
เฮ้ยจริงดิ
แล้วเขาเดินเข้ามาเพราะว่ามันเห็นสีไกลๆอ่ะแล้วเดินมา Lumix new camera อย่างเงี้ยกูก็
อึ้งคุณได้ใช้ S9 ยัง
ยังครับผม
เฮ้ย
เขาไม่ส่งให้อ่ะผมไม่ใช่ลูกรักเขา
อ้าว
คือผมทิ้ง gimbal ได้เลยเวลาผมทำงานเดี๋ยวนี้
ทิ้งทำไมไม่วางไว้อะเอาดิพี่
เพื่อ
ช่องทางรวย
ไม่เป็นไร
คือเขาบอกว่ามันใช้ยากอะไรเงี้ยเราก็แค่อยากลองไงในเมื่อเขาทำออกมาแล้วมันน่าจะมีอะไรดีอะไรเงี้ย
อย่าบอกนะคุณชอบกล้องสีอะไรที่สุดครับผม
สีนี่สีแดงเลยครับ
เอาแล้วสีชมพูมา
สีชมพูมีเหรออ๋อ
สวัสดีครับผมโนดจาก ZoomCamera ครับวันนี้ผมอยู่กับ Panasonic Lumix S9 ครับซึ่งผมอยู่ในงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราจะมาถาม influ ในงานกันครับว่า ชื่นชอบอะไรในกล้องตัวนี้ครับผม ก่อนอื่นนะครับเราต้องพักดื่มกาแฟก่อนครับ ขอกาแฟแก้วหนึ่งครับ อะไรครับ
เดี๋ยวผมตักน้ำออกก่อน
อ๋อน้ำล้นอ้าวโอ้โหดวงกู
หนีบเลย
ผมอยู่กับคุณบุ้ยอาเซฮุยครับ
สวัสดีครับ
ไม่แก้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรคนอื่นเขาเรียกผมเป็นอย่างสารพัดแล้ว
โอเคได้
ปล่อยจอยแล้วตอนนี้
ปล่อยจอยแล้วนะคุณก็ควรจะทำใจได้สักที
มีคนบอกว่าแบรนด์เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อมันคือคนจำเราได้คือพอแล้ว
โอเคหน้าเราเนี่ยคือแบรนด์
เหลือแต่หน้ากูแล้วตอนนี้คนจำชื่อไม่ได้แล้ว
เอางี้หลังจากที่คุณได้ใช้ S9 ไปแล้ว
ครับ
น่าจะคนแรกๆในประเทศไทยเลย
ครับ
ชอบอะไรใน S9 ตัวนี้
ผมชอบความเบาของมันมาก
ครับ
ตัวนี้เบาแปลกๆเหมือนกันนะไอตัวเนี้ยดูไม่ใช่กล้องจริง
ถ่ายผมสักรูป
ไม่ได้
จะไปบอกเขาสิ
โทษที
อุตส่าห์เอามาทำแอค
เราประทับใจความเบาแต่นี่เบาผิดปกติ
เบาเกินไป
ผมชอบที่มันเบามันเล็กเบามันเป็นกล้องที่พานาไม่เคยมีมาก่อนแปลว่ามันคือสิ่งที่ขาดและทุกคนที่เป็นแฟนคลับพานาคือขาด ไม่มีเป็นปมเลยหนักเหลือเกิน ไอ้ก่อนหน้านี้นะ S5 Mark II นะ
คุณชอบสีอะไร
จริงๆผมชอบสี limited แต่ว่าเขายังไม่เอาเข้ามา
limited นี่คือสีอะไรสีน้ำเงินเหรอ
two-tone
two-tone แบบไหน
ก็คือมีดำแล้วก็มีขอบด้านบนสีเงิน
อ๋อ
เหมือน GX8 GX85 แต่ก่อนที่เป็น Micro Four Thirds แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีสิ่งที่ชอบที่สุดจะเป็นสีดำครับเรียบ
โอเค
เพราะว่าผมไปใช้ที่ญี่ปุ่นผมใช้สีแดง ผมยืนถ่ายอยู่แบบเนี้ยมีแฟนคลับพานาเดินเข้ามาเลย
เฮ้ยจริงดิ
แล้วเขาเดินเข้ามาเพราะว่ามันเห็นสีไกลๆอ่ะแล้วเดินมา Lumix new camera อย่างเงี้ยกูก็
อึ้ง
no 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 no
แล้วเป็นไปแล้วด้วย
ใช่ตอนนั้นก็คือล็อกลักล็อกลักอ่ะประมาณว่า no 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 I'm a Thailand police ไปเรื่อยเดินไปเลย
โอเค
ชอบสีดำดูเนียนมากกว่า
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับตอนนี้ผมอยู่กับตะดอชอนะครับ
สวัสดีครับ
มีคำถามมาถามครับดอเนี่ยดอเด็กหรือดอผู้ใหญ่
ก็ใหญ่อยู่นะครับ
คุณมาหลุดผมถามนิดนึง
ครับ
คุณได้ใช้ S9 ยัง
ยังครับผม
เฮ้ย
เขาไม่ส่งให้อ่ะผมไม่ใช่ลูกรักเขา
อ้าว
น้อยว่ะ
ไม่ใช่ไม่เอางี้ คุณจะใช้ S5 อยู่ไง
อ๋อโอเค
ถ้าคุณยังไม่เคยใช้คุณดูสเปคแล้วอะตอนเปิดตัวมาคุณชอบอะไรในกล้องตัวนี้มากที่สุด
หลักๆคือชอบขนาดที่มันเล็กพกพาคือจริงๆเราก็อยากได้กล้องเดี๋ยวนี้เราปวดหลังเราอยากได้กล้องเล็กที่มันพกพาง่ายๆไงแล้วก็ไอคนที่แบบถ่ายรูปไม่เก่งอย่างผมอะแต่เน้นถ่ายวิดีโอเป็นหลักอะแล้วเราถ่ายรูปเราอยากได้พวกแบบ real time แล้วแต่คือจบแบบหลังกล้องแล้วก็แบบโพสได้เลยซึ่งไอ้ปุ่มลัดของเขาเนี่ยคือที่ชอบเรากดแบบเลือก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 ได้เลยว่าอยากได้แบบ preset สีประมาณไหนแล้วก็ขนาดที่ชอบคือชอบ2อย่างนี้
สองอย่างนี้
อันนี้จากที่ไม่ได้ยังไม่ได้ลองไงแค่ที่เราเห็นที่เห็น
แค่ไอสิ่งที่อยากจะมาลองวันนี้คือตรงนี้
ใช่แล้วก็ลองดูว่าโฟกัสใหม่ๆเขาเป็นยังไงด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
เหมือนในท่า Mark II แหละเขาบอกมา
นั่นแหละแต่อยากรู้ว่ามันแรงขึ้นมันจะดีขึ้นหรือเปล่าไง
โอเคขอบคุณครับ
แค่นี้
แค่นี้แหละคลิปสั้นคลิปสั้น
ผมครับ
เอาอีกคำถามหนึ่งวันนี้แฟนมาป่ะครับ
ไม่เกี่ยวอะไรเนี่ย
ไม่มาป่ะ
ไม่มา
ไม่มางี้วันนี้คุณก็นอนไหนเลย
เนี่ยแถวนี้แหละจองแล้ว อะไรวะเนี่ยช่องซูมเนี่ย
ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ
ไบอาเซไฮ
ฮะ
ฮะ
ใช่เหรอ
ผมลูกศิษย์เขา
เหรอ
ครับผม
แต่ผมบุญขึ้นเยอะ
ใช่
เยี่ยมบูลลี่ไปผมอยู่กับ The Bell Channel ป้าพินไม่มาวันนี้
ป้าพินไม่ได้มาครับเพราะว่าป้าพินส่งผมมาแทนเพราะว่า นั่นแหละ คิดไม่ออก
คุณเป็นคนแรกๆเลยที่ได้ลองในประเทศไทย
ใช่ครับ
หลังจากลองคุณชอบอะไรในตัว S9
S9 ใช่ไหม
S9 สิ
S9 ที่ชอบเลยนะหนึ่งเลยคือเรื่องการสั่นมันโกงอยู่แล้วอันนั้นคือชอบมานานแล้วแหละแต่ตัวนี้คือผมทิ้ง gimbal ได้เลยเวลาผมทำงานเดี๋ยวนี้
ทิ้งทำไมไม่วางไว้
วางไว้ก็ได้แล้วก็ถอดเอา body มายืนถ่ายอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องใช้ gimbal
ไม่ใช้เลนส์ด้วยเหรอ
ใช้เลนส์ดิ
อ๋อใช้เลนส์ด้วย
ใช่ใช้เลนส์ด้วย
ก็เห็นบอกเอา body มาถ่ายอย่างเดียว
body แล้วก็ติดดวงตาแล้วก็จำเอาไว้ไม่ต้องถ่ายมาแล้วเลิกกองครับ
เอาดีๆอันนี้เอาจริงจังเอาจริงจัง
อย่างแรกเลยการสั่นนะครับ
ครับผม
การสั่นมันสามารถปรับ standard ปรับ high ที่เคยเห็นนะปรับความนิ่งได้มีปรับ standard ปรับ high ปรับ off ก็ได้แล้วการสั่นนิ่งมากอย่างที่สองที่ผมชอบเลยก็คือ auto focus
auto focus เป็นไง
สบายขึ้นหนึบ
หนึบขึ้น
บุ๊บบับบุ๊บบับแบบติดแบบมันเหมาะกับงานแบบอีเวนต์อ่ะอีกอย่างหนึ่งน้ำหนักมันเบาใช่ไหม
ครับผม
ถ้าคุณอยากจะขึ้น gimbal เวลาถ่ายงานแบบเนียนๆอะไรเงี้ยโอ้โหไปสบายเลย
สบายเลย
เบาโฟกัสเข้าหนึบปั๊บงานอีเวนต์โอ้โหจบสบายมาก
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบโดนใจเลย
ครับผมแล้ววันนี้ไปไหนต่อ
ผมไปไหนต่อ
ใช่วันนี้มีงบนี้ป่ะ
ลีลาวดี ไม่ไปดูไปปลูกซื้อดอกลีลาวดีมา ให้ป้าพินแกชอบ
อ๋อแล้วคุณชอบอะไร
ฮะ
คุณชอบอะไร
ผมชอบคนเลี้ยงดอกลีลาวดีทีหนึ่ง ใช่ผมชอบมาก
โอเคครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่แอมครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับแอมครับผม
พี่เป็นคนแรกๆที่ได้ใช้ S9 ในสายภาพนิ่งพี่ชื่นชอบอะไรในตัวนี้ครับถามนิดนึง
อย่างแรกเลยคือมันเล็กมากครับมัน รู้สึกว่ามันเวลามันไปไหนแล้วเนี่ยมันไม่เป็นจุดสนใจมันเหมือนเราล่องหนได้เราถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วแบบคนไม่สนใจเราเลยอะไรเงี้ยและอีกอันหนึ่งก็คือตัว real time LUT นะครับ
ครับ
ปกติแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยแต่งรูป
ครับ
พอมันมีตัวนี้มาเนี่ยมันมีโทนให้เลือกเยอะมากเลยครับ
ครับ
พอได้โทนที่ถูกใจแล้วอะเราถ่ายเสร็จเนี่ยมันแทบไม่ต้องแต่งเลยก็คือโพสได้เลยครับ
โพสได้เลยหรือว่าเราไป custom มาเองแล้วมาใส่เองก็ได้
ได้
ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นก็จบสำหรับพี่เลย
จบเลยคือมันดีมากเลยครับ
ของพี่ถ่ายสายแนวไหนบ้างครับพี่
ส่วนใหญ่ต้องเรียกว่า snap ดีกว่า ไม่ถึงกับ street จ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือเจออะไรที่เราชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่าย คนถ่ายมินิมอลถ่ายวิวอะไรเงี้ย
ปกติใช้กับเลนส์ตัวไหนบ้างพี่
คือตอนแรกเลยคือผมมาใช้กับ26เลย
ครับ
ไอตัวแพนเค้กเลยเนี่ยคือเขาบอกว่ามันใช้ยากอะไรเงี้ยเราก็แค่อยากลองไงในเมื่อเขาทำออกมาแล้วมันน่าจะมีอะไรดีอะไรเงี้ย
อย่าบอกนะว่าลองไปลองมาชอบ
ก็ชอบนะครับก็คือเนี่ยแค่ปรับตรงจุดมันอ่ะมันยกขึ้นมามันถ่ายได้เลย มันสะดวกมากเราไม่ต้องมาคอยแบบปกติมันต้องแบบรอโฟกัสอันนี้เราถ้าเรามีองค์ประกอบเราจัดได้ง่ายนะขึ้นมาปุ๊บกดถ่ายได้เลย มันเร็วมาก
โอเคครับผมขอบคุณ
ครับ
ผมอยู่กับพี่ฉิมครับจาก I Love to Go ครับผมจากการดูข่าวแล้วงานเปิดตัวเมื่อสักครู่พี่ว่าฟังก์ชันอะไรที่มันน่าสนใจในตัวนี้
ฟังก์ชันที่เหนือกว่าทุกกล้องที่มีในตลาดเลยนะคือมันใส่ LUT ได้และใส่ผ่านแอปพลิเคชัน
ครับ
ซึ่งสะดวกมากแล้วเรายังสามารถมาทำ opacity ให้กับ LUT ตัวนั้นได้ด้วย คือบางทีใส่มาเข้มไป เราลดหน่อยมันจะได้รสชาติที่ดีซึ่งพี่ยังไม่เห็นกล้องในตลาดทำได้มันใส่ผ่านแอปได้เป็นความสะดวก
น่าจะ friendly กับมือใหม่มากกว่าที่ไปทำในมือถือ
ใช่
แล้วก็เอาโยนเข้ากล้องได้เลย
แต่ว่าถ้าเกิดเรามาคิดกันจริงๆนะมือใหม่ก็คงไม่สร้าง LUT เองหรอก
อันนี้ไง Lumix แบบมันมีให้โหลดไง
มันมีให้โหลดแล้วมา customize ใช่ไหม
ฉิมก็ไปทำขายได้ ฉิม LUT
อะไรอย่างนั้นน่ะ
เอาดิพี่
เพื่อ
ช่องทางรวย
ไม่เป็นไร
ชี้ทางรวย
ชี้ทางรวยสำหรับงานวิดีโอถือว่าเป็นอะไรที่จบหลังกล้องได้เลย จบหลังกล้องเพราะอะไรเพราะว่าในงานไลฟ์เราไม่ได้คุยถึงวิดีโอที่ถ่ายเป็น Vlog แล้วก็เอามา color grading
ครับ
อันนั้นมันเป็นงานที่แบบเฮ้ยเราทำแบบเอาจริงเอาจังอะแต่ถ้างานไลฟ์อะยังไงก็ทำไม่ได้มันต้องจบตรงนั้นเลยเพราะงั้นถ้ามันทำแบบนี้ได้ในงานไลฟ์ เราสามารถจะได้สีไลฟ์ที่สวยมาก
ๆจะเป็น cinematic light
ใช่
สุดยอด
light
ไลฟ์อยู่เปลี่ยน
หรืออยากเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทำได้คือบางทีคนดูเราอ่ะเขาบอกว่าพี่ มันน่าจะสดใสหน่อย ไม่ต้องห่วงเปลี่ยนได้เลย
เราไปทำผิวสวยๆใสๆมา
ได้เลย
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
โอเคครับเราก็อยู่กับเขยวิทย์มิวครับ
ครับผมทางนี้ครับ
ทางนี้ ผมอยู่กับเขยครับผมได้ลองกล้อง S9 ไปยัง
เพิ่งได้ลองเลยครับเพิ่งได้ลองวันนี้วันแรกเลยครับ
แล้วเป็นไงบ้างชอบไหม
ชอบเลยครับรู้สึกว่าตัว body เนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างเล็ก
ครับ
แล้วก็มีสีให้เราเลือกหลายสีนะครับจริงๆแล้วจะมีสีดำอีกสีหนึ่งใช่ไหมครับในบ้านเราจะมีขาย3สีน้ำเงินไม่ได้ขาย
ครับ
นะครับ
แล้วสีที่คุณชอบที่สุด
ก็จะเป็นสี TOA
น้ำเงิน ที่กระซิบไปเมื่อกี้ได้อยู่อ่ะ
อันนี้จำมาก็ขอบคุณน้องแบงค์ด้วยนะ
ได้
หลังกล้อง
ได้ TOA นะ
ใช่ครับ
นี่ไงมีใครกระซิบคุณชอบกล้องสีอะไรที่สุดครับผม
สีแดงเลยครับ
เอาแล้วสีชมพูมา
สีชมพูมีอ๋อ อ๋อโอเค อ๋อตอนแรกก็งงอยู่นึกว่าอันนี้มัน
นึกว่าเป็นสีชมพู คุณชอบสีแดง
ครับ
อ้าว เอาช่างมันเถอะไม่เป็นไรปล่อยผ่านไปก็ได้ไม่เป็นไรคุณชอบสีแดง
ครับผม
มีอะไรอีกไหมที่ชอบที่สุดเลยของตัวเนี้ย
ก็ตอนแรกคิดว่าตัว grip เนี่ยที่เขาทำมามันจะเป็นแบบเรียบๆใช่ไหมครับแต่ว่ากล้องส่วนใหญ่มันก็จะถ้าเรียบๆมาแบบเนี้ยน่าจะจับยากแต่ว่าพอมาลองจับอ่ะมันก็ยังพอจับแบบได้ประมาณหนึ่งไม่ได้แย่ขนาดที่ว่าแบบจะรู้สึกว่ามันจะจับยากอะไรขนาดนั้น
คิดเหมือนผมเลยตอนแรกอ่ะผมรู้สึกว่าเอ้ย มันเหมือนจะจับยากแต่พอมาจับจริงๆอ่ะเฮ้ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีข้างล่างอยู่
ใช่ครับ อันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับตัวนี้แล้วก็เรื่องน้ำหนักอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นกล้อง full frame ที่แบบน้ำหนักค่อนข้างเบามาก
เบามาก
ใช่ครับเนี่ยเบามากเลยครับตอนนี้แบตไม่ได้
อันนี้ mock up
อ๋อ
mock up ด้วย
ตอนนี้ mock up ครับจริงๆแล้วมันต้องหนักกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
ครับ
อันไหนของจริงครับ
ไม่มีครับ
อ๋ออันนี้ mock up หมดเลย
อันนี้ของจริง กินได้ด้วย
ของกิน
หลัดชอบไหม
ชอบครับก็ผมว่าจะมีประโยชน์กับ user ที่เป็นทั้งมือใหม่แล้วก็ professional ก็ถ้าใครที่แบบรู้ว่าเราชอบสีแบบไหนเนี่ยแล้วก็ไม่ได้จะเอาไปทำ process ต่ออยู่แล้วเนี่ยเราถ่ายแล้วจบหลังกล้องอันเนี้ยมีจริง ใช้ได้เลยครับผมใช้ได้จริงอันนี้ผมใช้ได้จริง
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
และนี่ก็คือ Panasonic Lumix S9 นะครับหากใครสนใจนะครับสามารถสั่งจองได้แล้ววันนี้ที่ร้าน ZoomCamera ร้านกล้องสีชมพูทุกสาขาหรือช่องทางออนไลน์ก็ได้ครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
ไม่มีหล่นเหรอขากลับไม่มีหล่นเหรอ
ไม่หล่นไม่หล่น